ผมวันนี้สิตำแจวก็กินมะขามครับวันนี้ นี่คือผู้ตำแจวนะครับ เออ
เริ่มแต่รถ
ผมผมไม่อยากพูดเลยนะครับ ผู้กำกับให้ผมไปขึ้นมะขามมาก่อนนะครับ บัดนี้ผมก็ใส่ขึ้นครับวันนี้ผู้กำกับตำแจวครับบัดนี้นี่คือผู้กำกับนอนะครับปานอปานอนะครับ โสดไม่มีแฟนเมียโบมี่ครับคือเก่า คนหล่อบ่มีเมียแปลกบนในสังคมนะครับจากท่านใดต้องการพ่อพันธุ์อย่างนี้นะครับ ติดต่อผมได้นะครับ นะครับจัดไปให้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เอิ่นพ่อพันธุ์ เบิ้งเบิ้งสุดคนนี้เป็นคอนเซปต์ครับมื่อนี้เขาก็ว่างวันแต่งตัวนะครับนั่นผู้จัดการโอ่งครับ อันนี้เสียรถครับอาบน้ำเมื่อวานนี่จุนฮอดมานี่มอย่ออาบคือเก่าครับ นี่คือเสียรถนะครับปู่การันตีการประหยัดนะครับ อ่าเสียรถนี่มีแตงโมขายน้ำนะครับเสียรถนี่ผมสิว่าให้ฟังนะครับแล้วมีแตงโมขายตลอดนะครับรอประมาณเดือนธันวาครับครับ
ต้องต้องนั่นสูตรให้
อ่านะครับนี่สูตรนะครับนี่นี่สูตรนะครับนี่ตำกินมะขามมักตำกินมะขามไทยดงหลวงนะครับ ต้องใส่ตะไคร่นะครับ ตะไคร่นี่ ตะไคร้หรือว่าตะไคร่น้ำตะไคร่นะครับ อ่าผู้สนับสนุนปลาแดกปลาร้านะครับแล้วกับพอชลดอันนี้มาโตะนะครับจะเริ่มสนับสนุนเงินทุนมาในเด้อนะครับ
ให้ซุปตาปักตะไคร้ได้
อืม บาท
ให้พงฉลอด
ปันต้นชุ่งเนาะตะไคร่มึงใส่ก็ได้
nhà mình thăm nay nhà bữa hôm nay xong sao hả?
มันหมดก๊อกมันก็หมดแล้วล่ะมันมีสำนันแล้วล่ะ
Nhà điไปพอ
นี่ครับใส่ผงชูรสมะนาวไว้นะครับขอขอบคุณครับบริษัทการันตีเลยครับความนัวความแซ่บ แบบว่า นี่แหละคือรายการ
Cái bùn rồi.
รถประเดตัวเดียวไปมือแอ
Cái đề.
ก็พวกเดียวไปแอม
เลาะหากินกินแบบพื้นเมืองครับ นี่คือผู้กำกับนะครับ คันบ่ได้พ้นกับบ่ได้ไปครับเรามีรถใหญ่ไปพาไป นะครับ นี่คือ ผู้จัดการโอมนะครับ นี่คือเสียรถครับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ นี่แหละเสียรถนะครับพ้นกับประท่านมีเมียคือกันครับ เมียเพิ่นปะครับ
บนตาล
อาซุไม่ปะแต่แต่ผู้นี้ผู้นี้นะผู้จัดการโอมเนี่ยผมจะว่าความจริงให้ฟังนะครับ คือคอนเซ็ปต์คนจะสวยจะงามคนงามเนี่ยให้น้ำเพิ่นกูคนเลยเบื้องหน้าตานี่ทรงผมยังกับคนหมอยตาเด็กเลยผมผู้สาวให้น้ำเพิ่นวะมีแต่พวกมางามเนาะนี่ครับเสรถตัวจริงเสียงจริงครับไปติดต่อได้ครับหุ่นเพิ่นจังซี่ ข้างในจะยาวขนาดไหนและใหญ่ๆบิ๊กบึ้มนะครับ double big
ที่ลงมา
ว้าซิกแพคซิกแพคโชว์ซิกแพคให้เบิ่งในโชว์นี่ซิกแพคเรามีซิกแพคซิกแพคงามนะครับเสรถนี่ เราเล่นป๊อบกายครับ นี่คือปลานอนะครับปลานอตำแจวนะครับแล้วตำแจวแซ่บเด้อ
จิ้มเลยจิ้มเลยเนี่ยจิ้มเลย
ไผเคยชิมแจวนี่ก็ได้
จิ้มเลย
ไปกระทักมาเนี่ยโว้ว นะครับถ่ายทำอยู่นะครับขออนุญาตนะครับสำหรับไอซี่ทั้งหลายจะฟ้าทักหรือว่าโทษเด้อนะครับช่วงนี้
บล็อกทิมนี่
บก พุ่มครับว่าสิบล็อกทิมได้ครับผมว่า โอ้ยว่าขี้ลายโพดพุ่มกับก็ได้
ตลอดนักแหนกเวลาซับไลน์ก็ได้หล่น
ใช่ไรใช่ไรพุ่มกับมองกล่องมองกล่องนะพุ่มครับนี่นี่ครับโฆษณาความหล่อความหล่อของเพิ่นนะครับ เราไปหล่อแบบรุ่นป่านะครับ ขอแนะนำเลยการันตีไปเลยการันตีไปเลยคัก ผู้กับชิมแจว เข้มบ่ คักคักคักมันว่าคัก อันนี้ก็สงสัย ยังไม่ทันจำให้ก่อนแล้วอ๋อ อายกโป้นะก่อนแน่ ยุดยอดมากเลยเฮ็ดผู้สาวให้หลายคนครับมีแต่คนงามๆเลยนะครับ
ขัดละขัดละเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแกนตอนกินเลย
ผมไม่ได้กินน้ำในส้มนี่
มันบอกกินกระยาแล้ว
เกียร์ปันแช่งเดี๋ยวจะแช่งเดี๋ยวนะการแช่ง
หมอวะ ถ้าส้มส้มอย่างอื่นผมกินอยู่
การแช่งเดี๋ยวนะ
ส้มยังก็คงเข้าใจกันเนาะ
เนี่ยการแช่ง
โอเคครับ อันนะครับอันนี้กินส้มอยู่ครับตอนนี้กำลังกินส้มนะครับส้มที่ผมขึ้นไปเอาพวกมะขามครับอันนี้ให้
สั่งเจ้าไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ กินแสบกินนัวครับซุมนี้ ผมยานเฮ็ด นี่คือทีมงานที่เอาสบู่ใส่ไว้น้ำรถผมนะครับแกล้งผมไว้นะครับสบู่อันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสบู่ก้อนหนึ่งนะครับ ไม่มีใครได้นอกจากอยู่รีสอร์ทนะครับผมยานเฮ็ด เอฟ ซี ทองอยู่ ถ้า เอฟ ซี ผมท้องนะใครจะรับผิดชอบ ไม่เป็นไรครับซุปตารับผิดชอบหมดครับ เอฟ ซี ทองผู้ใดทองกระช่างครับรับเบิร์ด นี่สำหรับคนที่ไม่มีเมียนะครับโสดสนิทมิตรสหาย นะครับ โสดทุกคนครับโสดทุกคน นะครับนี่ก็ยิ่งโสดนะครับ เฮ็ดผู้สาวไห้หลายคนแล้วครับ อันนี้อันนี้ก็โสดสนิทนะครับร้อยเก้าสิบเก้าครับ ที่ผ่านมาประวัติครับนี่คือประวัติศาสตร์ที่แบบใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับคนงามเห็นบ่ได้ครับให้กูคนครับผู้นี้นะครับ ปาดปาดพลรอ พลรออีกนะครับผู้จัดการโอมนี่ เบิ้งสมพงษ์ครับ สมพงษ์เพิ่นปานคนมวยไปแล้วนะเย้ยว่าสันมา พ่อหยอกพ่อเล่นครับพ่อห้าโมมวนครับ นะครับ ไทยดงผ้ากินไทยดงผ้ากินนะครับนี่คือกินส้มนะครับ กินสม สมมะขามนะครับเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับก็เป็นมะขามหวานมันบ่สีดบ่สีดใส่กันเนาะครับเนาะนะครับ กินแซ่บกินนัวครับสิรุดมักกินแห้งครับสิรุดนี่มันกินกูแนวก็เป็นอ้วนน้ำมูกเถื่อนะครับกินจนจ่อยครับปกติเขาจะอ้วนนะครับสิรุดเนี่ยชอบกินนะครับ นะครับ เอ่อ วันนี้ผมรับผิดชอบเป็นตากล้องนะครับเป็นภาคผู้แนะนำคือจะพักบอลนะครับอ่าสรุปเรื่องเก่งกันแล้วนะครับสรุปเรื่องเก่งกันแล้วเสียโอ้ยรันจนาผู้จัดการผมยกใช้ปากแล้วครับช่วงนี้นะครับ
ว่ามันรถอยู่
เอาก็กินนะเนาะผักกินนะเนาะ
ซุปเตอร์นะจังไง
อ่า อ่านะครับเดี๋ยว อ่านี่นี่นี่พูดกับเนาะกัดใส่คำหนึ่งนะครับสิรุจะ ทั้งไห้ทั้งหยังครับ เช็ดน้ำตาไปน้ำก็ช่วงนี้นะครับ เราปาดมะขามอยู่กับสิรุเสียนอตักใส่บวงใส่มะขามลงไป สบายใจว่าจะไหนว่าจะไหนว่าจะไหนผมได้ผักแข่งเรือเนาะ อ่าสวบโซ่ครับว้าวเป็นไงครับ เป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงพุ่งครับ เว้ย เห็นเทวดานอนกัน สมดีครับมะขามส้มนะครับมะขามหวานมะขามส้มนะครับ อีกช่วงหนึงครับเป็นที่มีอัน สนใจนะครับทาง เอฟ ซี นะครับอย่าลืมแกะขายด้วยย่ำช่วงอามาคามาขายเด้อดานานานบอกไปมือเข้ามานะ นะครับเห็นมาบ่อยๆนะครับ ผู้จัดการองค์ก็โสดนะครับใครสนใจครับติดต่อมาเลยครับ ชั่วคราวแล้วก็ค้างคืน <laughs> เป็นไปได้บ่ เสียรุ่นนี่กินยังกระแสบครับกินยังนัวครับเบิ้งครับนี่ ป้าบเป็นกินสม อ่านะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นสลับ โนโน่ครับคนดำเกวียนเจอกันนะครับดวลตัวต่อตัวกันนะครับคนดำเกวียนกำลังสวบกันคำหนึ่งครับกำลังชิยกไทยดงสวบไปแล้วนะครับคนดำเกวียนสวบไปแล้ว โนโน่โนโน่ว่าไงโนโน่โนโน่อย่าอย่าไอ้เพิ่นสวบคือกันครับช่วงนี้กำลังผากกำลังจ่านะครับ โอ้ยยิ้มหยานใช่กันช่วงนี้ชิมักกันได้เนาะสวบคนละคำนะครับอ่าคนดับเกียนว่าได้คนดับเกียนว่าได้ไม่น้อยหน้าคนดับเกียนไม่น้อยหน้าสวบไปกี่คำหนึ่งครับบ้านนี้อ่าโนโน่โนโน่บ่ได้ต้องยกแมคโครมานำตักใส่บวง การันตีนะครับสูงไม่เบิ่งเลยครับพี่น้องครับยกโชว์สวบเข้าไปนะครับ โอ้ยผมส้มแทนครับส้มแทนนะครับนี่ บาทคู่นี้ไม่มีใครชิงชนะได้นะครับช่วงเล่นเกมของเราผมไปเล่นกันมานี่แข่งกินมะขามนี่แหละผมเอาช่วงนี้นะครับแข่งกินมะขามไปเลยครับวันนี้การเล่นเกม ใครชิงชนะครับผู้ชนะจะได้เข้าห้องน้ำฟรีแพ็กเกจ สองคืนสองวันนะครับ ผู้ชนะเด้อแพ็กเกจเข้าห้องน้ำฟรีครับสองคนนี่นะครับใครจะชนะกันมาเนี่ยโอ้ย ติดตามเชียร์กันได้นะครับทาง ทาง YouTube นะครับ
เจียลากลางให้มันเจียกลาง
อ่าคือว่า
นี่นี่
เกียร์ยะน่ะ
บอบอครับนี่มีการโกงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออก็อันเจียเนี่ยกลับเจียให้เจียกลาง
เดี๋ยว นี่มีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับผู้นึงกินส้มผู้นึงกินเม็ดนะครับ เสียรถมาจากไหนเสียรถอย่าน้อยหน้ากินสวบไปครับรางวัลคือแพ็กเกจเข้าห้องน้ำสองวันสองคืนนะครับบัตรเข้าไปเกตเข้าห้องน้ำฟรีนะครับไปที่ได้ชิงแชมป์นะครับ นี่คือการแข่งขันของเราที่ไร้สาระและไม่มีสาระกินสมชู
เจ้าไหนแข่งติ๊กติ๊กต็อกไปแล้วแข่งกดไลค์ไปอะไรชิมห้า ให้ชูน
ชูนบ่แม่บ่แม่
จะไปเบิ่มชิมห้า
ผมเข้าใจผิดว่าเราสิบห้าแข่งใน TikTok ให้กดไลค์กดไลค์ผมก็งงนั่งเบิ่งเออเขาได้สิบห้าแล้วได้วะสุดท้ายผู้เจ้าได้ศูนย์คู่แข่งของเราได้สิบห้า นะครับ ติดตามได้ครับ ไทยดงเดอะซีรีส์นะครับช็อตตัวนี้ครับเป็นช็อตแสบๆด้วยนัวครับ
แข่งแนวใช่ไหม
นี่ครับเต็มถ้วยเต็มจานครับเม็ดพริกเต็มเอาเนาะเอาแงะนะครับนี่เป็นตอนเลยลูกโดดลูกวันนะครับ สำหรับสีรุดสมนาเชรถนะครับเบิ่งอาการครับอาการหน้าบุญหน้าแลเริ่มก็เครียดกันแล้วครับกำลังชิงชนะเลิศกับช่วงนี้ชิงดำกันครับเสียนอไม่น้อยหน้าครับมีการใส่หัวเกิดขึ้นนะครับคือว่าจะมาจังไหนเนาะเพชรนะแล้วไฟเคยสดประแดกนะนะขอขอบคุณสำหรับประแดกแซ่บปลานัวนี่นะครับห้องประแดกนะครับ
พอสมานคือเขา
พอสามานคือก้าวก้าวประแดกแซ่บปลานัวด้านด้านในบอกไม่บอกมือกันได้ มาแล้วเด้อมันว่าเด็กแซ่บปลาร้านัวพ่อสมานมาแล้วจากเกินลำแป๋ว โอ้ยเออ แต่งตัวซะหล่อวันนี้เป็นตากล้องบ่ได้เข้ากล้องน้ำเขาแปลกบ่ ใช่ใช่ผมตั้งแต่ขึ้นมาขามแล้ว เดี๋ยวนะผู้ชายโน้มันมาได้มาได้ได้อย่าไปนอนไปได้โอ้มาได้ผมวันผมจะสวดให้ผมกินน้ำแน่ผมอยากคือกันแหละหูโตกัน นะครับ นะครับ
กดคัด
กินมะขามครับห้ามปอกเปลือกออกนะครับนี่คือแคลเซียมนะครับเป็นสารคลอโรฟิลล์นะครับสารสกัดจากร่างกายสารคลอโรฟิลล์ขับสารพิษจากร่างกายออกได้นะครับกินมะขามนะครับอย่าแกะเปลือกได้ขาดครับถ้าเอามะขามมาแกะเปลือกมันจะไม่ขมเหมือนเหมือนชงข้นนี่ครับฟองเอาย่อเอาแยะนี่
ใครแล้วมั้ง
นี่คือสารคลอโรฟิลล์นั้นถ้าคุณกินข้างในคุณจะถูกสารระบายนะครับเป็นสารระบายนะครับจะระบายนะครับทุกท่านนะครับต้องกินทั้งเปลือกไปเลย เวลากินนะครับอย่าไปสงสัยยังเลย ทิ่มลงถ้วยปั๊บ บวงตักตึบ
เออเออ
นี่
เอิญกินส้มของแท้
นี่คือกินส้มของแท้นะครับกินแบบนี้นะครับที่ถูกต้องได้ซีต่างหลายนะครับผู้ติดตามเบิ้งนะเดี๋ยวผมสิสวนเบิ้งนะ
กิน
อืม อืม
คักบอ คักบอ
มีเฮอเว้า คัก โอ้ย
หยะ
อืมเบอร์น้ำแข็งใช้เร็วโดนน้ำแข็งแป๊ก
ซุปตากินแล้ว
บาปะใจเจ้าเนี่ย
แบบซึ้งใจนะครับมะขามเนี่ยมีสรรพคุณต่อร่างกาย
ไอ้ที่ให้เบิดที่อาจารย์น่ะ
คือไม่มีสารคลอโรฟิลล์นั่นนะครับเวลาเขากิน กินมะขามเข้าไปเนี่ย สารคลอโรฟิลล์มันจะเฮ็ดงานเลยครับน้ำตาจะไหลเลยครับขับสารพิษในร่างกายนะครับมันสุ่มแห้ง แห้งไรแห้งไร นะครับฝากฝากเฟซบุ๊กด้วยเด้อ โอ้ยอย่าซูมหลายยังสิวแล้วมันเป็นสิวอยู่เนี่ย เพิ่งเป็นสิวเนี่ยก็มีเม็ดเดียวครับสิวเนี่ย โอ้ มีเหอเว้า นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยครับไทยไทยดงเดอะซีรีส์นะครับแล้วก็ ติดตามผมนั่นนะครับมื้อนี้สิมีกิจกรรมอย่างแน่ครับมื้อนี้สิไปกินส้มแล้วแล้วสิไป เที่ยว เบิงวิวทิวทัศน์กับหอคอยแล้วไปเบิง ตะวันตกดินนะครับ